โอเคไม่มีใครตามมา เฮ้ย วีว่าพี่วาวไปแล้วไปกัน
พี่วา พี่วาเขาจะไปไหนเนี่ยมืดก็มืดน่ากลัวก็น่ากลัว
โอ้ยวีว่าเราสองคนรีบตามไปก่อนเถอะนะไปเร็ว รู้สึกเหมือนเห็นอะไรแวบๆที่หางตาตลอดเลยอ่ะ หรือว่า ผีหลอก
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ พี่วาง เนี่ยวันนี้หนูเรียนสนุกมากเลยนะ
แต่ว่าการบ้านอะเยอะมาก
ใช่ค่ะพี่วาว่าการบ้านเยอะมากเลย
ใช่ไหม
พี่วาอย่าลืมมาสอนการบ้านหนูด้วยนะ
ฮะตามมาเร็วๆดีไป อ๋อโอเคโอเค
โอ้เน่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 ไหนดูสิเลือกนะจะใส่ถุงเท้าอะไร อันนี้ใช่ไหมโอเคมา ใส่ถุงเท้าเราต้องมาเปลี่ยนถุงเท้าบ้าง เนี่ยถ้าใส่แบบชุดใหม่แบบโอ้เท่ๆเลยแล้วก็ต้องใส่กับหมวกเท่ๆใช่ไหมใช่ไหม เออ ใส่ขาเข้าไปในนี้ไปโรงเรียนวันเสาร์นะแล้วก็ต้องใส่อย่างนี้นะ
วีว่าไปเล่นบาสกัน
เอ้าอุ๊ยงั้นพี่ไปก่อนนะไปโรงเรียนสนุกนะเดี๋ยวพี่ไปเล่นบาส
ด้วยนะวีว่า
อ๋อค่ะ เรียวว่า
อะไรไหมอ่ะ นี่กินขนมดีกว่า
พี่วาไปเล่นบาสกันพี่วามาแล้วนะ
รู้แล้วแป๊บนึงเก็บขนมก่อน แป๊บนึงไปแล้ว1 2 3 ว้าว ไป ชูเลย1 2 3
อยู่ เย้
นั่นแหละ
ลูกบอลกันนะ แย่งลูกบอลกัน
อ้าว เฮ้ย ว้าว ทำไมไปเอาน้ำนานจังเนี่ย
ใช่
เออพอดีว่าเขากินน้ำมาด้วยไงก็เลยนานไม่ได้หยิบออกมา
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเล่นมาด้วยกัน
ใช่แน่แน่หนูเสิร์ฟลูกได้เลยนะ
เออเร็ว
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
มาเร็วมาเร็วพี่วาว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้อ
โอ้
อย่า อ่ะแล้วไป
หนูว่าหนูว่า
อะไรไหนชูโชว์ดิ
ทำไมมอง เอาก่อนเอาก่อน
เอาเลย โอ
โอ้เอาเยอะ
้
โอ้ย
เยอะเยอะโชว์โชว์โชว์
บ้าง
อ่ะโชว์หนึ่ง
โดนหนูเนี่ย
นะ
ฮู้
ว้า
อ้าวถูได้อยู่หนูบ้างหนูบ้างหนูบ้าง
อ่ะ พี่วาว
ฮะฮะ
โอ้ยเอาไป
โอเคโอเคโอเค
เอ้า ขนมอ่ะ เมื่อกี้วางขนมไว้ตรงนี้ไม่ใช่หรอ เอ้า หรือว่า วีว่าจะมาแอบหยิบเอาไปกินปะเนี่ย โอ้ยวีว่านี่
มาแล้ว ใครเอาเสื้อน้องไปอ่ะเฮ้ย ทำไงดีเนี่ย เฮ้ยหรือว่าพี่วาจะเอาเสื้อน้องไปซักเฮ้ยพี่วา
โอ้
เอ้าพี่วา
วีว่าได้ไปเอาขนมที่วางมากินหรือเปล่าพี่อะวางไว้บนแทมโพลีนไปเล่นบาสพอกลับมาอีกทีขนมพี่อะหายไปเลย
เปล่านะคะมิวไม่ได้กินอะไรเลยนะแล้วพี่วาล่ะคะได้เอาชุดตุ๊กตาหนูไปซักหรือเปล่า
ซักผ้า ตอนนี้นะ โอ้ยวีว่าฟ้าครึ้มขนาดนี้ใครเขาซักผ้ากัน อุ้ย
พี่วา
หืม
ได้ยินเสียงเหมือนหนูไหมคะ
ได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้อะค่ะงั้นเราไปดูกันไหมคะ
อ๋อ วีว่า พี่ว่าทำอะไร ดูหลับหลับล่อล่อมีหลับลมคมใน
ใช่ค่ะพี่วาวดูแปลกๆมากเลยอะชอบแวบหายไปไหนนานๆทุกวันเลยอะ นั่นไงคะ พี่วาวจะแอบออกไปข้างนอกอีกแล้ว
เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ
หรือว่า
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 หรือว่าอะไรเรา
หรือว่าพี่วาวจะแอบนัดแฟนเอาไว้
โอ้ยจะบ้าเหรอวีว่าพี่วาวมีแฟนที่ไหนเล่า
ถ้าไม่เชื่อ เราก็ลองตามไปดูไหมล่ะคะจะได้รู้
เออก็จริงไปงั้นตามไปกัน โอเคไม่มีใครตามมา เฮ้ย วีว่าพี่วาวไปแล้วไปกัน
เฮ้ย น่ากลัวจะมีผีไหมเนี่ย
โอ๊ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยน่ากลัว รู้สึกเหมือนเห็นอะไรแวบๆที่หางตาตลอดเลยอะ
พี่วา พี่วาเขาจะไปไหนเนี่ยมืดก็มืดน่ากลัวก็น่ากลัว
โอ้ยมีว่าเราสองคนรีบตามไปก่อนเถอะนะไปเร็ว
หรือว่า ผีหลอก
รีบตามไปเร็วเดี๋ยวไม่ทัน
นี่เป็นไงวันนี้ อืม ใจเย็นๆค่อยๆกิน อืม กินอีกมา
น้องครับ
คะ
อืมนี่หมาน้องเหรอครับ พี่เห็นน้องเอาอาหารมาให้มันทุกวันเลยอะทำไมไม่เอาไปเลี้ยงที่บ้านเหรอครับเนี่ย
อ๋อไม่ใช่หมาของหนูหรอกค่ะพอดีว่าน้องเขาเป็นหมาที่ถูกทิ้งเอาไว้หนูสงสารก็เลยเอาอาหารมาให้อะค่ะ
อ๋อทำไมถึงไม่เอาไปเลี้ยงที่บ้านล่ะครับเนี่ยออกจะน่ารักนะพี่ว่า
พอดีว่าที่บ้านหนูก็เลี้ยงหมาไว้แล้วตั้งตัวหนึ่งอะค่ะกลัวว่าถ้าเอาไปแล้วจะโดนกัดแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนไปรับเลี้ยงก็ดีเหมือนกันนะคะจะได้ไม่ต้องมาตากแดดตากฝนอยู่ตรงนี้
งั้นพี่ขอรับน้องเข้าไปดูแลนะ น่ารักออก
พี่จะรับน้องเขาไปเลี้ยงจริงเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ยขอบคุณนะคะ น้องน่าจะดีใจที่มีเจ้าของแล้ว
ไปอยู่กับพี่นะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปดูแลต่อนะครับ
ค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณครับพี่ไปก่อนนะพี่
ค่ะ โอเคค่ะ
ได้ข้าวเย็นแล้ว
สวัสดีค่ะ ในที่สุดก็มีเจ้าของสักที
เห็นไหมพี่วาหนูบอกแล้วพี่วาวนั้นแฟนหนูจริงๆด้วย
ฮะ ใครมีแฟนนะวะวีว่า
ก็คนเมื่อกี้ไงแฟนพี่วาว
คนเมื่อกี้นะเขามารับเลี้ยงน้องหมาตั้งค่ะน้องหมาที่เขาเอาอาหารมาให้ทุกวันน่ะ
อ่ะ นี่อย่าบอกนะว่าที่พี่วาวออกมาจากบ้านทุกวันอ่ะเพราะเอาอาหารมาให้น้องหมา
ก็ใช่อะสิคิดว่าเขาเอามาทำอะไรอีกล่ะ
การบ้านเยอะมากเลย
ใช่ไหม
พี่วาวอย่าลืมมาสอนการบ้านหนูด้วยนะ
ฮะ
ตามมาเร็วๆดี
ไป อ๋อโอเคโอเค หุยน้องหมาน่ารักจังเลย อืม ทำไมมาอยู่ตรงนี้ตัวเดียวเนี่ยโอ้ย อุ้ย มีแผลนี่ ขาหักแน่เลยอะถ้าเกิดว่าเอากลับบ้านไปด้วยโคโรต้องกัดแน่เลยอะ งั้นเดี๋ยวจะหาเจ้าของใหม่ให้นะแต่ว่าระหว่างนี้ก็ไปอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยมากกว่าที่นี่ก่อนละกัน ไปกัน มา อยู่ตรงนี้ก่อนละกันวันนี้ก็ดึกแล้วอ่ะพี่ต้องกลับแล้วไม่งั้น เดี๋ยวคนอื่นเขาจะสงสัยเอาเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะหาเสื้อแล้วก็ขนมมาให้กินนะวันนี้ไปก่อนละบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาใหม่ ทางสะดวก ทางสะดวกแล้วแบบเนี้ย เฮ้ยทีนี้น้องหมาก็ไม่ต้องหนาวแล้ว นี่มาแล้ว เออเป็นยังไงบ้างเนี่ย นี่มีชุดมาให้ด้วยใส่ให้นะ เสร็จแล้ว นี่ ไม่หนาวแล้วนะต่อไปเนี้ยดูสิชุดอบอุ่นมากเลย
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง เห็นไหมพี่วาหนูบอกแล้ว พี่วาไม่ได้นัดแฟนหรอก
เหรอ
อะไรเนี่ย
ไปกลับบ้านกัน
มา
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ